สนับสนุนโครงการรวมพลังคนรุ่นใหม่เป็นฑูตอารยสถาปัตย์โดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จริงใจเสมอพิเศษเสมอจากเครือธนาคารกสิกรไทย สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ทก.สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ร่วมส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดย บริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราสามห่วง แอร์เอเชียเครื่องใหม่ใครๆก็บินได้ สยามนิชชิน นวัตกรรมเพื่ออารยสถาปัตย์ คุณผู้ชมครับ เรื่องอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบเพื่อคนทั้งมวลที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า Universal Design ปัจจุบันได้กลายเป็นภาษาสากลที่นานาอารยประเทศทั่วโลกได้ถือปฏิบัติเป็นกติกาของสังคม และเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของการพัฒนาและความเจริญก้าวหน้าในประเทศต่างๆครับ อย่างที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษซึ่งเพิ่งเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกไปหมาดๆก็มีการปรับปรุงและพัฒนาเรื่องอารยสถาปัตย์ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก อย่างเช่นรถเมล์สาธารณะทั่วกรุงลอนดอนตอนนี้จะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการสามารถใช้บริการได้ทุกคนทุกคันครับ
Come take a trip with me to the heart of London.
รวมไปถึงตึกอาคารทั้งของรัฐและเอกชนอย่างออฟฟิศหรือสำนักงานต่างๆก็จะต้องมีอารยสถาปัตย์แบบพร้อมสรรพสำหรับคนทั้งมวลอย่างเช่นที่สำนักงานใหญ่ของนิตยสาร National Geographic ในกรุงลอนดอนตรงข้ามห้างไฮโซแฮร์รอดนั่นแหละครับซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายประเทศไทยในสายตาฝรั่งเมื่อยุคร้อยปีก่อนจนถึงปัจจุบันเขาก็ทำอารยสถาปัตย์ให้คนที่นั่งวีลแชร์สามารถเข้ามาเที่ยวชมงานได้ทั่วทุกจุดครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชาลีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไหว้สวยเลย
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ท่านรองฮะงานนี้ก็เป็นงานแสดงภาพถ่ายประเทศไทย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ลอนดอนเลยไหมครับที่ Geographic นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นการแสดงนิทรรศการภาพถ่ายนะคะ โดยช่างภาพของนิตยสาร National Geographic ที่เขาเคยไปถ่ายทำในบ้านเรานะคะแล้วก็นำมาแสดง
อ๋อ
เอ่อ ที่ ที่ในช่วงระหว่างงาน World Travel Market เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
อ๋อครับนี่เข้าไปดูภาพเมื่อสักครู่นี้โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าต่างชาติเนี่ยเขาสนใจเมืองไทยมายาวนานเป็นร้อยๆปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภาพหลายภาพเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ภาพที่เก่าที่สุดนะคะ ก็ถ่ายทำตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะคะ เป็นภาพประมาณร้อยปีที่ผ่านมา แล้วก็เป็นภาพของพระราชพิธีพยุหยาตราทางชลมารคด้วยค่ะ
แล้วคุณชาลีนี่เขามองไงเนี่ยให้เขาเป็นผู้บริหารของ National Geographic ที่ลอนดอนเนี่ยกับประเทศไทยเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
Um, and our photographers have been coming into Thailand now for over a hundred years. You know, our first foreign correspondents coming out of the U S first went to Thailand back in about nineteen hundred. So there's always been a fascination with, um, you know, different history, different heritage, different culture, different buildings, different, uh, palaces, all these different amazing places to see in Thailand that really inspires people to want to travel there. Um, and that's really what National Geographic does. You know, it tells great stories, it opens up people's minds to these wonderful places.
ถึงปัจจุบันเนี่ยเขามองว่าจุดแข็งจุดขายทางการท่องเที่ยวของเมืองไทยเนี่ยในสายตาฝรั่งเนี่ยคิดว่าคืออะไรครับตอนนี้ครับ
I would say probably just the diversity. You know, I don't, I wouldn't put it down to one specific thing.
อา Yeah.
Um, you know, it's the, Thailand for me has so many different offerings. It's not necessarily a city break. It's not a beach holiday. It's, it's a cultural trip. You know, there's, it, it's the kind of place that you'd want to spend a month in rather than a day.
ท่านรองฮะแหมที่ผมชอบใจประทับใจมากอีกอย่างหนึ่งที่มาสำนักงานของ National Geographic ที่ลอนดอนนี่นะฮะ
National Geographic London ค่ะ
ก็คือการทำ Universal Design นี่คุณผู้ชมดูฮะนี่ห้องจัดแสดงงานนะครับ
ค่ะ อืม
อย่างภาพถ่ายประเทศไทยตัวนี้ก็แสดงที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขามีบันไดนะฮะแล้วก็มีนี่ฮะมีทางลาดนี่ดูฮะผมก็ทำได้เยี่ยมมากเลย
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยทางผู้บริหารของ
ใช่
National Geographic เนี่ยเขาคิดยังไงฮะท่านรองฮะเรื่องการทำ Universal Design ฮะ
ค่ะ
Very, very important. Um,
I see.
you know, um, diversity in all walks of life have always been very important for National Geographic. So
อือฮึ
when designing a store, it's important that everyone can have universal access, of course.
อา
Um, so, you know, uh, whether it's going up to see an exhibition or going into a changing room facility or throughout the store,
อื ม อื ม
uh, ease and accessibility are, are of course, very important, absolutely.
Yeah.
อันนี้มีส่วนช่วยเสริมสร้างการท่องเที่ยวหรือแม้แต่การมาเนี่ยสำนักงานเขาขนาดไหนฮะท่านรองฮะในมุมมองท่านรองเนี่ย
ค่ะ ก็คงเป็นส่วน เอ่อ ท่อ ส่งเสริมทางการท่องเที่ยวมากนะคะ เพราะอย่างลอนดอนเนี่ยก็นับ ต้องนับว่าเขาเป็นเมืองหลักของเรื่องท่องเที่ยวที่เขามีนักท่องเที่ยวนานาชาติเข้ามากัน ฉะนั้นเวลาเขา
อ๋อ
เอ่อ Design หรือเขาทำอะไรเนี่ย เขาก็ต้องมองของการ access ที่จะให้กับทุกๆกลุ่ม
ครับ
ทุก ๆ คนที่จะสามารถจะเข้ามาได้ หรืออำนวยความสะดวกกับพวกกลุ่มเหล่านี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อครับช่วงหน้าอารยสถาปัตย์กับการส่งเสริมการท่องเที่ยว